เอ๊ะ มีใครพูดถึงการเติมเงินนะ ต้องนี่เลย C Shop บริการดุดญาติเพราะไม่เคยพลาดในการเติมเงิน เติมพาร์ท Blox Fruits ได้ใน rate หกไม่มีสกปรกแน่นอน บริการเติมเกม อาร์ โอ วี Free Fire และ Blox Fruits ใครที่สนใจการเติมคูปองใน อาร์ โอ วี และใครที่สนใจการเติมเพชรใน Free Fire สามารถทักได้ที่เพจ Facebook C Shop ได้เลย การซื้อขายผลปีศาจไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่ add ชื่อเท่านั้น รวมถึงการเติมพาร์ทซื้อดาบ ซื้อหมัด ลงดันและ up tier ก็ทำได้ที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่คือ C Shop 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 โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับผม อ่ะ ทุกคนอาจจะเห็นตัวนี้ของผมแล้วว่า ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากเลยทีเดียว ตัวเนี้ยวิธีการได้มานะครับ เราต้องใช้เบ็ดตัวนี้เลย เป็นเบ็ดนี้นะ เบ็ดสนิมนะครับ เบ็ดเหล็ก Rainforest นะครับ Rainforest Rod ตัวนี้เลย รับน้ำหนักได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าที่เหลือจับยากมาก ตัวกันส่าย กันปลาดีดเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะ แถบขาวเนี่ยให้ใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็เรื่องโชคเนี่ยคือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยววิธีการได้เบ็ดนี้มานะต้องอไปข้างใต้ทะเลหน่อยนะ ใต้ทะเล นี่เลย ถ้าใครอยู่จุดเกิด Desolate Desolate Deep นะครับ ตามมาตรงนี้เลย อ้อมมาเลยครับ กลับมาทางเดิม ลงไปลึกๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมหาปลาตัวไหนวะ ตัวนี้ อ่ะ ให้แสงสว่างนิดนึง น่าอยู่ทางนี้นะ ใครที่เข้าหน้าถ้ำมานะครับ อยู่ข้างในนี้เลย อ่ะ ทุกคนถ้าลงมาแล้วอ่ะ จะเห็นป้ายใช่ปะ หันหน้าเข้าทางป้ายครับ เข้าทางซ้ายนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ซ้ายนี้ครับ มุดรูเลยนะครับ มุดรู มุดรูยาวๆนะ มุดรู มุดรู มีรูไหนรุด มุดให้หมดครับ มุดให้หมด มุดเข้าไป ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบฮึบอ่า อ่ะ ถึงแล้ว อันนี้ครับ ข้างในเนี่ยจะมีกรงปู แล้วก็ตีนเป็ด ตีนเป็ดราคาสามหมื่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ว่ายน้ำเร็วมาก อ่า แล้วก็เบ็ดขายตรงนี้เลย ราคาสองหมื่นนะครับ สองหมื่นเนาะ แล้วก็มีถังออกซิเจนราคาหมื่นห้าตรงนี้นะ นี่ก็ขายปลาได้นะครับ อ่ะ พอทุกคนได้แล้วอ่ะ กลับไปที่ที่เดิมเลยนะคือตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ให้เรา หามาทางนี้นะ อ่ะ เอ็น พี ซี ที่ชี้หน้าอยู่นะครับ ชี้อยู่นะ อ่ะ ให้เราไปทางนั้นเลย ตรงไปครับ ระวังทุ่นระเบิดด้วยนะ ทุ่นระเบิดค่อนข้างที่จะอันตราย อันตรายนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่ะ ทุกคนอย่าลืมซื้อสิ่งนี้มาด้วยนะครับ glider ต้องกระโดดใช้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบร่มนะครับ ร่ม ก็ซื้อได้ตรงนู้นเลย ไกลๆตรงนู้นนะครับ มันจะวางขายอยู่ เก้าร้อย บาท ปึ๊บ แมว อ้อมมาทางนี้นะครับ อ้อมมา ล้อขอบมานะครับ แล้วก็ขึ้นทางนี้เลย ชึบ โอเค พอขึ้นทางเนี้ย มันจะมีทางเข้าอยู่ทางนี้นะครับ เป็นถ้ำ เข้าถ้ำมาเลยนะครับ ชุบพับ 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 ฮึบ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  โอเค เสร็จแล้วเราจะมาถึงน้ำกรดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เบ็ดตัวนี้ตกได้เลย ก็ถ้าแนะนำให้ใส่ buff นะครับ แนะนำใส่ buff เป็น ดี วาย นะครับ ดี วาย เพิ่มโชคอีก สี่สิบห้า นะครับ เพิ่มโชค สี่สิบห้า นะ เอาไว้จับตัว rare legendary ตัว mythic เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วแนะนำเหยื่อเป็น Truffle Worm ครับ Truffle Worm ตอนนี้เหลือน้อยละ เดี๋ยวผมไปหา Truffle Worm เพิ่มอยู่ ปึ๊บ อ่ะ ผมจะตกตรงนี้ อ่ะ สมมติผมจะตกตรงนี้ ดูที่ Truffle Worm ผมจะตกได้หรือเปล่า เพิ่ม buff แล้วนะ buff ดวงแล้วนะ ไม่รู้จะได้ไหมครับ ถ้าที่เดียวได้ก็ดีนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ ก็เดี๋ยวบอกวิธีหา Truffle Worm ก่อนนะครับ หา Truffle Worm นะ กลับไปที่เดิมเลย ที่ warp กลับผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว เราได้กระดูกมานะ ปึ๊บ นี่ครับ พอเราอยู่ถึงตรงเนี้ย เราลงมาถึงตรงนี้แล้วนะ นี่มันจะขายตรงนี้เลย หกร้อยนะครับ หกร้อยต่อหนึ่งชิ้นนะ อ่ะผมจะซื้อมาสักหน่อยแล้วกัน เพิ่ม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  ซื้อสักหน่อยก็ไม่หน่อยแล้ว ขนาดนี้ ขนาดนี้ไม่หน่อยแล้ว ขนาดนี้ไม่หน่อยแล้วนะ อ้าเหลือห้าหมื่นแปดได้ไหมฮึบ อีกทีนึงฮึบ โอเค ได้มาเท่าไหร่ อ่า อยู่ไหนเอ่ย นี่ห้าสิบเก้าอัน นี่ครับ กด กดใส่แล้วนะ ต้องได้ Truffle Worm บ้างแล้ววะ Truffle Worm ไหนชิมไม่เอา ไม่เอาไหนชิม อ่านี่ Truffle Worm มาแล้วห้าอัน อีกห้าอัน ได้ทีละ อีกสี่อ่ะสี่อัน อ่ะอีกหกอัน โอเค หมดแล้ว อ่ะขายก่อน ขายของในตัวก่อนนะ มันไม่ได้แค่ได้อันนี้นะ อึ๊บ อ่า ได้คืนมาสามพันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะ กลับไปทางเดิม ผมจะขอ glider ไปมีเสื้อว่ายน้ำ อ่ะกลับไปทางเดิม ฮึบ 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 โอเค กลับมาใช้ glider เหมือนเดิม กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไป ฮึบ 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 รอบนี้จะได้ไหม เราเหลือเท่าไหร่นะ อ่า เมื่อกี้กดมาห้าสิบกว่าอัน ได้มายี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ให้ค่าโชคสามร้อยเลย แล้วก็ลด speed การจับปลาของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮึบ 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 โอเค กลับมาที่เดิม บอกกด ถึงเวลาตกแล้ว ขอหามุมตกดีๆก่อนนะครับ ฮึบ โอเค โอ้ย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 ผมลืมปิด ขอตกก่อนนะ ขอให้ได้ Legendary กับตัว Mythic นะครับ Truffle Worm เนี่ยเขาบอกว่ามันชอบกิน Truffle Worm นะ อ่า Truffle Worm ผมได้อะไรมาวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูในนี้ก่อน ตอนนี้มันเปิดสมุดภาพได้แล้วนะ อ่า นี่ตัว Legendary จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ชอบกินหัวปลานะ หัวปลา สภาพอากาศคือ Foggy นะครับ ตอนกลางคืน โอ้โห แบบเงื่อนไขเยอะมาก ตัวนี้ชอบกิน Truffle Worm นะครับ สภาพอากาศเคลียร์ตอนกลางคืน แสดงว่าตกช่วงนี้น่าจะได้ อ่า ต้องรีบตกหน่อย ก่อนที่สภาพอากาศจะเปลี่ยน ไม่รู้จะได้เพิ่มไหม แต่ก็อยากได้เพิ่มนะ ตัวนี้ตัวดี ขายได้แพงมากครับ แต่ตกยากจริง ตกได้ยากมาก นี่ขนาดใส่ดวงแล้วนะ ใส่ดวงไปขนาดนี้ ไม่รู้เธอจะกลับมาหาเราไหม เอ้ย ดวงดีแค่ไหน ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ใจเธอ เฮ้ย ดวงดีเท่าไหร่ แต่การจีบเธอมันยากไปไหม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสี่ยว เสี่ยวเลย เสี่ยวเลย ปึ๊บ อ่า ตกปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตกใจเธอ ตกตอนนี้เท่านั้น เฮ้ย ไม่ออกเลย ไม่มาเลย ไม่มาเลย ไม่มาเลยตอนนี้ ออกมาให้หน่อยลูกพ่อ ขอหน่อยนะ ออกมาให้หน่อยเราจะตกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ ไม่รู้มันจะได้ให้ไหม ถ้าได้ก็ดีนะครับ อืมอืมโอ้โห ไม่มาเลย ผมไม่มีดวงหรือว่าไงวะ ยืบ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  อ่ะเมื่อกี้ได้นี้ด้วย ถ้าตกปลาเสร็จแล้วได้นี้ด้วยนะครับ มีสิทธิ์ได้นะ ก็เอามาชึบรีได้เหมือนกัน ได้ทั้งเงินได้ทั้งอันนี้เลย เหยื่อ โอเค ไม่ออกเป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปวัดดูแล้วกัน พอดีมีคนให้ผมมานะครับ เป็นตัว Shiny Big นะ Shiny Big Spectral แล้วผมไม่วาร์ปกลับวะ วาร์ปกลับเอาก็ได้นี่หว่าฮึบ เดี๋ยวผมจะมาตกนอกรอบนะครับ เพราะว่ามันนานนะ เพราะมันนาน เดี๋ยวไปเช็คราคาก่อนนะครับ ผมไปเช็คราคาสักครู่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ยืบ กลับเรือก่อน ไปไปอย่าลืมดูผลงานด้วยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะ ฝากผลงานด้วยนะ เมื่อไหร่จะตกได้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้แต่ รอดูต่อไป ทีนี้วุ่นกับการฟาร์มฟาร์มเลเวลอยู่นะครับ เลยไม่มีเวลาได้ตกเลย โอเคมา ไหนเช็คราคาสิ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย น้ำหนักอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ น้ำหนัก สองหมื่นสี่พัน นะ แต่เราถือได้ด้วยสองแขนเท่านั้น เฮ้ย จึ๊บ ราคาเท่าไหร่ อู้ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน สำหรับนี่เลย Shiny Big Spectral คือหายากมากๆ ตัวนี้ โอเคทุกคน ก็ตามที่เห็นนะครับ ใครที่อยากหาได้นะ ก็ตามที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เลย มีโอกาสได้นะครับ แต่ว่าอาจจะหายากหน่อย ใช้ Truffle Worm อย่างเงี้ย โอ้โห กว่าจะหาได้ก็โคตรนานนะครับ ก็พยายามกันเอานะครับ เพราะว่าเก็บสมุดครบดีกว่า มันจะได้ของนะ จะได้พวกไอ้นี่เลย นี่ครับ ทุ่น <laughs> โอเคครับทุกคน ตัวมันราคาแพงด้วยแหละ ไม่ใช่ไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สี่ห้า